พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมลองคิดดูนะมีอันนี้เป็นนาทีชีวิตเลยจริงๆนะคะคุณผู้ชมเป็นการช่วยชีวิตของทหารท่านหนึ่งประสบอุบัติเหตุตกลงไปในคลองแล้วจมหายไปนานกว่า4ชั่วโมงอ่ะเชื่อไหมคะพูดก็พูดใครเห็นใครก็คิดเพราะเห็นแต่รถไม่เห็นคนขออภัย40นาทีนะคะที่จมหายไปเนี่ยคิดว่าไม่รอดแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสุดท้ายเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูนะคะ
เอาเชือกมา เข้าหลัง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 เอาเชือก
นี่เป็นคลิปสั้นๆแต่มันระทึกจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะมูลนิธิประชานุกูลราชบุรีถ่ายคลิปขณะที่นักประดาน้ำกระโดดน้ำลงไปเข้าไปช่วยเหลือทหารที่จมอยู่ในคลองชลประทานพื้นที่หมู่ที่1ตำบลหินกองอำเภอเมืองราชบุรีหลังจากที่รถยนต์ประสบอุบัติเหตุตกลงไปในน้ำนานกว่า40นาทีนะคะ ทหารนายนี้สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ โอ้โหเหลือเชื่อหลายคนเห็นก็โอ้ยนี่แบบ ปาฏิหาริย์แล้วก็เก่งจริงๆนายสมเกียรติน้อยพานิชเจ้าหน้าที่เวชกรฉุกเฉินมูลนิธิประชานุกูล
คือไม่ออก บ้านบอกไม่ยอมออก จนว่ารถจะค่อยจมวูบครับ ก็เลยพุ่งลง
ราชบุรีบอกว่าตอนบ่าย 2 โมงได้รับแจ้งจากตำรวจว่ามีรถตกคลองมีคนติดอยู่ข้างในก็นำกำลังไปค้นหาพบว่ารถเนี่ยจมน้ำตอนนั้นที่ไปถึงเนี่ย
ถลามาก็เริ่มรถจะเริ่ม อย่างเงี้ยโป่ง ก็ไหลไปเรื่อยๆไหลไป
จมนานกว่า 20 นาทีละระหว่างที่ประสานทีมประดาน้ำมาที่จุดเกิดเหตุก็สันนิษฐานว่าคนที่ติดอยู่ในรถเนี่ย
ยัดตรงนู้นอ่ะ แล้วก็ ท้ายโผล่หน้าชูขึ้นมาอย่างนี้เลย
คือแบบถอดใจกันแล้วว่าอาจจะไม่รอดแน่ๆเลยมันนานเกินไปแล้วนะคะที่รถอยู่ในน้ำแต่ระหว่างนั้นผู้ชมเชื่อไหมเขาสังเกตเห็นฟองอากาศอะปุ้ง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 โผล่เหนือน้ำขึ้นมาเป็นระยะอะ
พอชูมาปุ๊บ กำลังรถพยาบาลรถ กู้ภัย พร้อม ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บุ้ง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 อย่างเงี้ยคุณผู้ชม
พอมาถึงที่เกิดเหตุ
จู่ๆ คนที่ติดอยู่ในรถ ลอยขึ้นมาชูไม้ชูมือขอความช่วยเหลือ นักประดาน้ำไม่รอช้ากระโดดลงไปช่วยใช้เชือกผูกตัวดึงร่างเข้าฝั่งนะคะทุกคนเขาบอกไม่คิดเลยว่า
รถ แล้วเขาก็
ทหารนายเนี้ยจะเอาตัวรอดได้
คือไม่ออก ชาวบ้านบอกไม่ยอมออก
ก็คือแบบ ชื่นชมเลยอะ
จนว่ารถจะค่อยจมวูบครับ
เก่งมากๆเลยเนี่ยเป็นไปได้ว่าน่าจะถูกฝึกฝนมาอย่างดีแน่ๆเลยสามารถอดทนอยู่ในน้ำได้นานขนาดนี้เนี่ยค่ะ
ก็เลย รถถลามาก็เริ่มรถจะเริ่มแล้วก็คุยกับต้นว่าสันนิษฐานว่าคาดว่าจะเสียชีวิต เพราะมันนานเกินแล้ว แต่ว่าเรามองไปในน้ำปุ๊บมันก็ยังมีพายขึ้นบุ๋ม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 ตลอดเห็นชุดเลยว่าเป็นทหาร แล้วก็ชูมือขึ้นแล้วก็จมปุ๊บเดี๋ยวนี้ต้นเขาก็ เขาเห็น ว่าก็หาทางช่วยแล้ว ก็มีคนก็คือชาวบ้านอ่ะ แล้วก็พวกเราเนี่ยโดดลงไปช่วยเร็วโดดลงไปช่วยเร็วไม่คิดว่าเขา เอาตัวรอดได้เก่งมากเลยเขาอยู่ได้ยังไง
เนี่ยค่ะโอ้โหนาทีชีวิตไหมอะคะคิดดูนะคะ
ค่ะ ได้รับการฝึกมานะคะส่วนหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ